พรรคเพื่อไทยพลิกวิธีคิดเปลี่ยนโอกาสให้พี่น้องประชาชนเพื่อสร้างรายได้ใหม่ เราตีกรอบเชิงพื้นที่ใส่กุญแจ3ดอกให้พี่น้องประชาชนและเราเรียกนโยบายนี้ว่าเขตธุรกิจใหม่ เชียงใหม่กรุงเทพขอนแก่นหาดใหญ่ จะเป็น4แห่งแรกที่พรรคเพื่อไทยจะดำเนินการทำนโยบายเขตธุรกิจใหม่ ทุกท่านครับในเขตธุรกิจใหม่นี้กุญแจ3ดอกจะถูกสร้างให้กับประเทศโดยพรรคเพื่อไทย กุญแจดอกที่1ครับ กฎหมายธุรกิจชุดใหม่ กฎหมายธุรกิจชุดใหม่ที่เป็นแพ็กเกจที่จะเข้าไปดูการทำธุรกิจให้ของพี่น้องประชาชนทั้งง่ายเร็วและถูกและสามารถดึงดูดการลงทุนจากต่างชาติเข้ามาได้ กฎหมายชุดใหม่นี้ที่จะเข้าไปดูเรื่องของใบอนุญาตที่ทำให้สิ่งที่เป็นไปไม่ได้ในระดับประเทศเป็นไปได้ในเขตธุรกิจนี้ ผ่านการออกใบอนุญาตชนิดพิเศษในเขตธุรกิจ ซึ่งจะทำให้รายเล็กสามารถแข่งขันกับรายใหญ่ได้ กุญแจดอกที่2ที่พรรคเพื่อไทยจะสร้างให้กับประเทศ สิทธิประโยชน์ใหม่ เราไม่มองสั้นในการขูดรีดภาษีพี่น้องประชาชนและภาคเอกชน แต่เรามองยาวและเห็นว่าการปล่อยให้เขาเจริญเติบโตในเขตธุรกิจนี้รายได้ที่เกิดขึ้นในวันข้างหน้าจะมากกว่าการขูดรีดภาษีในวันนี้เป็นร้อยเป็นพันเท่า กุญแจดอกที่3ครับ ระบบนิเวศใหม่ ในเขตธุรกิจใหม่3แกนสำคัญครับจะถูกสร้างขึ้น สาธารณูปโภคและโครงสร้างพื้นฐานใหม่ ระบบการศึกษาและการผลิตคนใหม่ และสุดท้าย การ ระบบธนาคาร รูปแบบใหม่ จะถูกสร้างขึ้น3กุญแจนี้จะสร้างเขตธุรกิจใหม่4แห่งให้กับประเทศไทย และเขตธุรกิจใหม่นี้จะเป็นกลไกสำคัญ ในการดึงเงินนอกเข้าใน สร้างเงินในให้เฟื่องฟู และปลุกเงินที่หลับไหล เป็นเงินที่สร้างเงินได้ และทุกท่านครับนี่คือเขตธุรกิจใหม่เพื่อรายได้ใหม่โดยพรรคเพื่อไทย ขอบคุณครับ